กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม MISTER TGAMER และวันนี้ OS ของเรา Online Station ก็ได้ส่ง ของที่มีชื่อว่า Pokemon TCG Thailand มานะครับ บริษัท True Corporation จำกัด 46/8 อาคารรุ่งโรจนกุล อาคาร B ชั้น 6 ถนนรัชดาภิเษกห้วยขวาง กรุงเทพ 10310 เราจะมาดูพร้อมกันว่าในนี้มีอะไร ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ วันนี้ผมไปลาออกจากโรงเรียนเศรษฐบุตรแล้วนะครับ ไปยกเลิกใบสมัครเฉยๆ เพราะว่าผมจะอยู่ที่โรงเรียนบรต่อ ยังไม่ได้บอกที่ไหน ยังไม่ได้โพสต์บอกที่ไหนครับ ใครดูคลิปนี้ก็จะรู้นะครับ ก็ผมจะอยู่ที่โรงเรียนเบญจมราชาลัยต่อ ถ้าผมลองไปคิดดูแล้วมันไกล เอ้า ต้องแกะแบบใจเย็นเดี๋ยวพัง อันนี้เป็นโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมนะครับ Sun and Moon GX Starter Deck ศึกตำนาน นี่คือสำหรับที่จำเป็นสำหรับการเริ่มเล่นการ์ดโปเกมอน มีครบทุกอย่างรวมถึงการ์ด GX โปเกมอน GX ที่แข็งแรง มีไอเทมสำหรับเล่นต่อสู้ได้ทันทีในทุก ไม่เห็นเลยอะมันมืดตรงเนี้ย ในทุกเด็กนะครับ สำหรับการ์ด60 ใบ 1 ชุด มีสำหรับการ์ดแบบสุ่มแบบมาด้วย ตัวนับ damage 25 อัน แล้วก็เหรียญสถานะพิษ ไม่นะครับ 2 อัน ป้าย GX 1 อัน จำนวน 1 แผ่น แล้วก็แผ่นอธิบายกฎ 1 ใบ โดยพื้นฐานของสำหรับการ์ดจะมีการ์ดแบบ เดียวกันหลายใบใส่อยู่ การ์ดที่ใส่เข้ามาจะเป็นแบบสุ่ม การ์ดที่ใส่เข้ามาจะแตกต่างกับการ์ด ตอนนี้ก็จะหลับจะนอน มีดาบเซต แต่จะมีโปเกมอน ที่จำเป็นต่อการวิวัฒนาการอยู่ครบ สามารถนำไปรวมกับการ์ดในชุดเสริมเพื่อเล่นได้ การ์ดอยู่ในผลิตภัณฑ์นี้เป็นการ์ดแบบธรรมดาทั้งหมด การ์ดที่อยู่ในผลิตภัณฑ์นี้เป็นการ์ดจากชุด อ๋อ Sun and Moon Series โปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมเป็นของเล่นที่ผลิตจากวัสดุกระดาษใช้เพื่อสะสมหรือแข่งขัน อันนี้ผมก็จะเอามาสะสมนี่แหละนะครับ ในการแข่งขันจะมีผู้เล่น 2 ถึง 3 โอ้ อ่านผิดจะ2คน แต่ละผู้เล่นจะมีสำรับการ์ด 60 ใบสำหรับการ์ด 60 ใบ ชื่อโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมนะครับ คำเตือนก็คือห้ามกลืนกิน ห้ามกลืนกิน หรือเอาไปอม ห้ามขว้าง โอ้โห นี่เอาไปสอนเด็กสำหรับเด็ก3ขวบ ห้ามขว้างใส่หน้าตา มีส่วนที่คมหรือปลายแหลมอยู่ ควรระมัดระวัง ถ้าปาใส่หน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับน้องๆ ไม่เอานะครับ ก็อย่าเอาไปปาใส่กันแล้วกันนะครับ แล้วเราจะแกะดีไหมเนี่ย เดี๋ยว OS เขาจะว่าไหมเนี่ย ไม่กล้าแกะ จริงๆอยากเอาไปแกะที่ OS นะเนี่ย ที่ Online Station แต่ว่าช่วงนี้มันมีโควิด โอ้โห นี่คือของอะไรเนี่ย Sun and Moon ศึกตำนานนะครับ ก็นี่ดูเลย มองเห็นไหม เป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม พอดีกล้องผมมันไม่ดีอะกล้องมันห่วยมาก นี่คือชัดสุดแล้วนะ ปกติคือแบบไม่ชัดเลยอะ จะเป็นแบบนี้อยากให้ทุกคนได้ดู ถ้าผมทำเร็วไปก็ไปสต็อปภาพเอาเอง เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เมื่อกี้ที่อ่านกล่องนี้แหละ อ่านแบบง่วงๆ จะนอนแล้วไง เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็น หวังว่าจะเห็น เห็นไหม เห็นไหม โอ้โห กล้องก็ห่วยมาก กล้องห่วย เอาเป็นว่าถ้าเราแกะ OS ก็จะไม่ว่าอะไรนะครับ ไม่ว่า ไม่ว่า มา เราก็จะแกะออกมานะครับ อ้าว แล้วเปิดไงต่อเนี่ย ก็แค่เปิดกล่องก็ยังเปิดไม่เป็น นี่ มันก็เป็นแบบนี้เลย นี่ครับทุกคน ในกล่องนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เห็น ใครจะไปเห็นนะยังไม่เอาให้ดูเลย หาว่าไร้สาระนี่นะครับ ทีนี้ก็กล่องสีเขียว ถูกแล้วถูกต้องแล้ว ไอ้นี่ที่เมื่อกี้เขาบอกว่าให้รีวิวภายใน7วันใช่ไหม จริงๆทางด้านซ้ายมือนี่มีเลโก้ Star Wars ที่ผมได้มาตั้งแต่ตอน Online Station นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ต่อหรอก เพราะว่า มันไม่มีกล้องชัดๆอ่ะ อยากให้ดูแบบชัดๆไง ก็เลยจะรอแป๊บหนึ่ง เพราะว่าจะต่อแล้วก็ถ่ายคลิปนะครับ ส่วนเจ้านี่ เจ้ากล่องนี้นะครับ เปิดก็ยากเหลือเกิน นี่ครับผม นี่ก็คือโปเกมอนการ์ด โปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกม อะไรเนี่ย ผู้นำเข้าบริษัทดีซูพรีมจำกัด เลขที่ 695 ซอยสุขุมวิท 50 ถนนสุขุมวิท เขตพระโขนง แขวงพระโขนง คลองเตย กรุงเทพ ผลิตจากประเทศญี่ปุ่น นะครับ เป็นของเล่นสะสม ใช้เล่นสะสมหรือการแข่งขัน เพื่อประกอบการเสริมทักษะสำหรับเด็ก สะสมการ์ดที่วางจำหน่ายเพื่อประกอบเป็นสำหรับการ์ด 60 ใบ นำมาใช้เล่นได้ ผลิตภัณฑ์นี้ มีการ์ดสุ่ม 6 ใบ ในจำนวนนั้นมีการ์ดพลังงานพื้นฐาน 1 ใบ เหมาะสำหรับเด็กอายุ 8 ขวบขึ้นไป แล้วก็มาด้วยคำเตือนเดิม ห้ามกลืนและอม รอสักครู่นะ เดี๋ยวมาครับผม ไอ้เครื่องอะไรไม่รู้เนี่ย ทำแล้วมันสั่นๆ ขอคุยกับ Online Station แป๊บหนึ่งนะครับ อ้าวนี่ไม่ใช่เมลนี่ หนึ่งเดี๋ยวผมลงชื่อเข้าเมลก่อน ณัฐสิทธิ์วัฒนตรีนากุล <coughs> แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง รอไปก่อน รอไปก่อน รอไปสัก30 วิอ่ะ เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อยมา ไปกันก่อน ไปทำอะไรก็ไปทำ เปิดทิ้งไว้30 วิ โฆษณาครับ อันนี้โฆษณา แต่ไม่ให้ไปไหนนะ ต้องรอนะครับ Online Station สถานีออนไลน์นะครับ สถานีสายเปิด ก็ on แปลว่าเปิดบน ไลน์ก็สายเปิดสายบน ครบ30วิยังเนี่ย ไม่ได้นับอีก ไม่ได้นับก็รอต่อไป เราสามารถแกะได้ไหมเนี่ย คือผมไม่รู้ว่า OS เขาจะว่าเราหรือเปล่าอะ ไหนๆมันก็อยู่กับผมแล้วอะขอแกะหน่อยนะครับ มันมีที่ให้แกะอะ เนี่ย มันแกะได้อะ มันแกะไปเลยแล้วกัน ไหนๆ ถ้า OS จะไล่ผมก็เป็นไงเป็นกัน ว้าว อันนี้เป็น ตกใจหมดเลยนึกว่าเสียงแมลงสาบ ดูดิ ดูเสียงมันขูดกันดิ ชิคิจิกะ เอ้ย ชิคิจิกะนะครับ พุ่งเข้าชน 20 HP 60 จุดอ่อนก็คือความต้านทานหนี ไม่เพียงเฉพาะตอนที่ฤดูกาลเปลี่ยนเท่านั้น สีของร่างกายจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยตามอุณหภูมิหรือความชื้นด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้ ชิคิจิขะเนี่ย นี่แหละ เป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปก็คือ Pay of Puff นะครับ Pay of Puff ก็คือ Cotton Card Cotton Card มองไม่เห็นอะ มันมองไม่เห็นเลย มันมืดมากเลยในบ้านผม เฟิร์น เชิญถัดไปของฝ่ายตรงข้าม damage ของท่า ผมว่าผมไปนอนก่อนดีไหม ไม่นอนไม่นอนต้องอ่านให้จบ ท้าต่อสู้ที่โปเกมอนนี้จะได้รับจะถูกลบ10นะครับ สำหรับตัวนี้ก็คือจุดอ่อนความต้านทานลบ10เหมือนกันหนี พ่นเล็บใหญ่ที่หวานและเหนียวคล้ายกับ ขนมสายไหม ออกมาได้ แล้วก็มักใช้พันตัวศัตรู เพื่อจะกดการเคลื่อนไหวเป็นปันตามนี้นะครับ นี่แหละ แล้วก็มาที่ใบต่อไปนะครับ ดาดาลิน เก็บและสาหร่าย นำการ์ดเทรนเนอร์1ใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราให้ฝ่ายตรงข้ามดูแล้วก็นำขึ้นมือ มัตเตอร์สวิง damage ของ มัตเตอร์สวิง damage ของท่าน โอ้ของท่าต่อสู้นี้ไม่นำความต้านทานมาคิดนะครับ มาติด <coughs> ดอนก็ดีแหละเนาะ ก็จุดอ่อน จะตาม ร่วงไปอีก เอาไปดูไปแล้วกันนะครับ นี่ครับสำหรับไอ้นี้นะครับ ใบสีเขียวเอ้ย สีก็จะออกม่วงๆนะครับ นี่ ผมว่าผมบ้าละ พลังงานพื้นฐานนะครับสำหรับตัวนี้ นี่ก็จะประมาณนี้ มานิวลา ประมาณนี้นะครับ แล้วสีเขียวนี้เราแกะได้ไหมเนี่ย เขาบอกมีการสุ่ม6ใบด้วย อันนี้ก็จะเป็น Sun and Moon ศึกตำนานสีเขียว เรามาแกะกัน นะครับ ส่งมาจากพระราม 9ก็แบบนี้ มาเคนคานิ และก็ ดอนเมล ดอนเมือง ดอนเมล โอชามาโร่สะบัดกระจาย ทอยเหรียญ3ครั้ง damage จะเท่ากับจำนวนครั้งที่ออกหัวคูณ10ครับผม เป็นแบบนี้ แล้วก็ลัง ลิงกุมะ นี่ วิกทีนีนะครับ วิกทีนี ผมก็ได้รีวิวเสร็จเรียบร้อยสำหรับนี่ก็คือขยะที่เอาไว้สะสมนะครับ เพราะผมเป็นคนชอบสะสม ไม่ว่าจะขยะก็จะต้องสะสม นี่ก็คือเศษขยะของผม เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ในกล่องเป็นอย่างดี เชื่อไหมว่าของอะไรที่ผมได้จาก OS นี่ผมจะเก็บไว้อย่างดีในกล่อง ใบนี้นะครับ ของ Thailand Game Show 2019 ก็ใส่ไว้ในนี้ให้หมดอ่ะ อันนี้ก็เป็นอันที่ยังไม่ได้เปิด ก็สำหรับกล่องสีน้ำเงินเราก็ได้พาดูไปแล้วนะครับ ยกตัวอย่างมา1แผ่น แล้วก็สีเขียว โอ้ปิ้ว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  ผม พอดีว่าเปิดพัดลม แรงไปหน่อย แรงไปหน่อยครับ เราจะเก็บใส่กล่องไปเรียบร้อย ทีนี้เราจะมาดูอันนี้กัน เปิดมานะครับ มีเป็นหนังสือ ไม่ใช่หนังสือ ใบปลิวก็พอละ คู่มือก็ได้ คำแนะนำสำหรับผู้เล่นโปเกมอนการ์ดเกมคือโปเกมอนการ์ดเกม <coughs> ใช้ท่าต่อสู้ของโปเกมอน ใช้ท่าต่อสู้ของโปเกมอนโจมตีฝ่ายตรงข้ามนะครับสำหรับการ์ด ฝ่ายเราประกอบจากการ์ด 60 ใบที่ชอบ สิ่งที่ใช้ในเกมนะครับ ก็จะต้องมีสำหรับการ์ด ตัวนับ damage เหรียญ ป้าย GX เหรียญสถานะพิษ ไม่ แล้วก็กระดาน นี่นะครับ จะเห็นกันไหม จะค่อยๆ slow ไปช้าๆ แล้วก็ไปฟังที่ผมบรรยาย น่าจะครบ จำวิธีดูการ์ดกัน การ์ดโปเกมอน โปเกมอนคือการ์ดที่วางบนกระดาน เราใช้ท่าต่อสู้เพื่อต่อสู้นะครับ SP ของโปเกมอน ประเภทของโปเกมอน มีการ์ดร่างวัน ร่างหนึ่งที่นำมาซ้อนกันประจำวันเพื่อ ที่นำมาซ้อนทับโปเกมอนพื้นฐาน เขียนว่าพื้นฐานนะครับ พลังงานที่ใช้จำเป็นในการต่อสู้ damage คำอธิบาย พลังงานที่จำเป็นในการหนี โปเกมอน GX เป็นการ์ดที่แข็งแกร่ง มี SP สูงและใช้ท่า GX ได้ แต่ระวังทั้งหมดสภาพการ์ดรางวัลจะถูกนำออกไป 2 ใบ นี่คือท่า GX แล้วก็กดโปเกมอนนะครับสำหรับภาพที่นี่ ก็ท่านผู้ชมก็จะเห็น แล้วก็การ์ดพลังงานการ์ดติดกับโปเกมอนบนกระดานจำเป็นสำหรับเวลาใช้ต่อสู้หรือหนีกลับ bench มีสีหรือสัญลักษณ์ต่างกันก็ขึ้นอยู่กับประเภท พลังงานพื้นฐาน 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 พลังงานพื้นฐานสีส้มที่ออกจะแดงๆ แล้วก็สีเหลืองที่ออกจะซีดๆหน่อยนะครับ แล้วก็สีฟ้าสีม่วง น้ำเงินหรือเปล่านี่เนี่ย ทางด้านซ้ายมือใช่ไหมถ้ามันอยู่ในกล้อง ทางด้านซ้ายมือทีนี้ก็มาการ์ดเทรนเนอร์ การ์ดที่มีประโยชน์เมื่อใช้ในเกมมีหลายประเภท ชื่อการ์ดแล้วก็วิธีใช้การ์ดหรือเอฟเฟกต์จะเป็นทางนี้นะครับ ที่ทางนี้กรอบสีส้ม นี้นะครับ ยารักษาแผลรักษา SP 30 ของโปเกมอนฝ่ายเรา 1 ตัวนะครับ ไอเทมการ์ดที่ทำให้ได้เปรียบในการต่อสู้สามารถใช้กี่ใบก็ได้ ใน turn ฝ่ายเราหลังจากใช้แล้วทิ้งตำแหน่งทิ้งการ์ด ก็อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกที ไอเทมติดโปเกมอน ไอเทมพิเศษ ติดโปเกมอน 1 ตัว ติดได้ 1 ใบเท่านั้นนะครับ support การ์ดที่ทำให้ได้เปรียบเทียบในการต่อสู้ใช้ได้ 1 ครั้งเท่านั้นใน turn ฝ่ายเราหลังจากใช้แล้วทิ้งตำแหน่งทิ้งการ์ด การ์ด stadium นะครับ ใช้ได้ 1 ใบเท่านั้นใน turn ฝ่ายเราจะให้เอฟเฟกต์ต่างๆกับโปเกมอนในแต่ละฝ่ายในเกมนะครับ และฝ่ายในเกมเนี่ย จะเป็นทางนี้นะครับ ที่เป็น 4 ใบ ทีนี้ก็มาดูประเภทนะครับ โปเกมอนหรือพลังงานมี 11 ประเภท ประเภทหญ้า สายฟ้า ความมืด มังกร ไฟ พลังจิต โลหะ ไร้สี แล้วก็ประเภทน้ำ ประเภทการต่อสู้ fairy นะครับ ในแต่ละประเภทยังมีความเกี่ยวพันกันด้วย โปเกมอนมีจุดอ่อนและความต้านทานอยู่ damage ที่ได้รับจากประเภทของฝ่ายตรงข้าม ที่แสดงตรงนี้ถ้าเป็นจุดอ่อนจะเป็น 2 เท่า ถ้าเป็นความต้านทานจะน้อยลง 20 ถ้าไม่มีประเภทที่แสดงไว้ก็คือไม่มีจุดอ่อนหรือความต้านทานนะครับ ถ้านานไปก็ไม่ต้องเบื่อก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่าช่องนี้สนุกครับผม เช่นพิคาชูตัวนี้ damage ที่ได้รับจากฝ่ายตรงข้ามประเภท ต่อสู้ที่เป็นจุดอ่อนจะเป็น 2 เท่า damage ที่ได้รับจากฝ่ายตรงข้ามประเภทโลหะ ที่มีความต้านทานจะลบ 20 ทางด้านไหนเดีย ด้านไหน ด้านซ้าย ด้านขวาไม่รู้อะด้านไหนละสักด้านที่ชี้อะ เตรียมเล่นเกมกัน 1. ทักทายฝ่ายตรงข้ามว่ายินดีที่ได้เล่นเกมกัน นี่คือประโยคนะครับ และจับมือเลือกว่าผู้เล่นฝ่ายไหนจะเริ่มก่อนหรือเล่นทีหลัง 2. สับสำรับการ์ดฝ่ายเราให้มากพอ วางคว่ำหน้าไว้ตรงตำแหน่งสำรับการ์ด จั่วการ์ดจากด้านบนของสำรับการ์ดฝ่ายเรา 7 ใบโดยไม่หงายหน้าการ์ด แล้วนำ ขึ้นมือเรียกการ์ดนี้ว่าการ์ดบนมือ ข้อที่ 3 ก็เลือกการ์ดโปเกมอนพื้นฐานจากบนมือ วางคว่ำหน้าไว้บนตำแหน่งต่อสู้ ตอนนี้ถ้าไม่มีการ์ดโปเกมอนพื้นฐานให้นำการ์ดบนมือทั้งหมดกลับคืนสำรับการ์ดแล้วเริ่มทำใหม่ตั้งแต่ข้อ 2 ถ้าฝ่ายตรงข้าม จั่วการ์ดบนมือใหม่ หลังจากฝ่ายเราเตรียมตัวถึงข้อ 5 แล้ว สามารถจั่วการ์ด จากสำรับการ์ดฝ่ายเราเพิ่มได้อีก1ใบ ข้อ 4 นะครับ ถ้ายังมีการ์ดโปเกมอนพื้นฐานอยู่บนมือ สามารถวางคว่ำหน้าบน bench ได้ สามารถวางการ์ดบน bench ได้ไม่เกิน 5 ใบ ข้อ 5 จั่วการ์ดจากด้านบนของสำรับการ์ดฝ่ายเรา 6 ใบ โดยไม่หงายหน้าการ์ดแล้ววางบนตำแหน่งการ์ดรางวัล เมื่อทั้งสองฝ่ายทำจบข้อ 5 แล้ว ถือว่าจบการเตรียมตัว หงายการ์ดโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้และโปเกมอนบน bench แล้วเริ่มเกมได้นะครับ เห็นไหมเนี่ย เห็น ต้องเห็นครับ ถ้าไม่เห็นก็ไปหาดู ไม่รู้จะมีหาดูชัดๆก็ได้ ง่ายกว่า กล้องห่วย เริ่มเล่นเกมสิ่งที่ต้องทำ turn ฝ่ายเรา จั่วการ์ด1ใบต้องทำทุกครั้ง เสร็จแล้วเพื่อจบ turn ก่อนโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้จะใช้ท่าต่อสู้สามารถเดินเกม 6 แบบได้ดังนี้ ก็ต้องขออภัยถ้ากล้องมันห่วยไปนะครับ วางโปเกมอนบน bench ถ้ามีโปเกมอนพื้นฐานบนมือสามารถวางโปเกมอนบน bench ได้ไม่เกิน 5 ตัว ติดการ์ดพลังงาน1ใบ1 turn การ์ดพลังงานสามารถติดโปเกมอนได้1ใบเท่านั้น ติดโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้หรือโปเกมอนบน bench ก็ได้ ใช้การ์ดเทรนเนอร์ ถ้ามีการ์ดเทรนเนอร์บนมือสามารถใช้การ์ดเทรนเนอร์ที่ใช้เสร็จแล้วทิ้งตำแหน่งทิ้งการ์ด วิวัฒนาการถ้ามีโปเกมอนวิวัฒนาการที่ วิวัฒนาการโปเกมอนบนกระดานสามารถออกมาวิวัฒนาการได้ตัวนับ damage หรือการ์ดพลังงานจะติดอยู่เหมือนเดิม หนีใน turn ของฝ่ายเราโปเกมอนตำแหน่งต่อสู้สามารถหนีแล้วสลับกับโปเกมอนบน bench ได้1ครั้ง ตัวนับ damage หรือการ์ดพลังงานจะยังติดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ใช้ความสามารถ ถ้ามีโปเกมอนที่มีความสามารถอยู่บนกระดานสามารถใช้เอฟเฟกต์ได้ทั้งนั้น เอฟเฟกต์นั้นได้ ใช้ต่อสู้ท่าต่อสู้ 1 ประเภทและจำนวนการ์ดพลังงานที่จำเป็นในการใช้ท่าต่อสู้จะถูกแสดงไว้สัญลักษณ์ลายสีหมายถึงจะใช้การ์ดพลังงานประเภทไหนก็ได้ 2. ทำตามคำอธิบายท่าต่อสู้เพื่อให้เกิด damage นี้ 3. ถ้าโปเกมอนของฝ่ายตรงข้ามหมดสภาพสามารถนำการ์ดรางวัลขึ้นมือได้ท่าต่อสู้ที่ 1 และท่าต่อสู้ที่ 2 นะครับ ทางนี้ โอ้ยมันไม่ดีเลยภาพกล้อง ก็ชื่อท่าต่อสู้คือ1นะครับ ตรงนี้ชื่อท่าต่อสู้ก็คือหมัดสายฟ้าไอ้ตรงนี้น่ะ อันนี้กรอบเหลืองๆที่ผมให้เห็น อยากให้ท่านผู้ชมเห็นแบบชัดๆเดี๋ยวจะโพสต์ไว้ใน Facebook แล้วก็ใน Twitter นะครับ เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนี้แหละ แล้วก็ damage ที่ทำต่อโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามด้วยท่าต่อสู้นี้คำอธิบายของท่าต่อสู้นี้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไม่ต้องดูละ เดี๋ยวไปดูกันในนั้นดีกว่า ถ้ามีโทรศัพท์2เครื่องก็แบ่งหน้าจอเนาะ ถ้ายุคสมัยใหม่แล้วมันจะแบ่งหน้าจอได้ เปิด Twitter เครื่องนึง เปิด YouTube เครื่องนึง ดูพี่อธิบาย แล้วก็ไปดูรูปใน Twitter นะครับ บอกช้าไปเหรอ เมื่อโปเกมอนหมดสภาพ โปเกมอนเมื่อ damage ได้รับมากกว่า HP ของตัวเองก็จะหมดสภาพ ผู้เล่นที่ทำให้โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามหมดสภาพ เมื่อทำให้โปเกมอนฝ่ายตรงข้าม1ตัวเนี่ยหมดสภาพนะครับ สามารถหยิบการ์ดฝ่ายเรา1ใบได้โดยไม่หงายการ์ดแล้วนำขึ้นมือ ผู้เล่นที่โปเกมอนฝ่ายตัวเองหมดสภาพ ทิ้งการ์ดพลังงานทั้งหมดที่ติดอยู่บนโปเกมอนที่หมดสภาพที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด หลังจากนั้นเลือกโปเกมอนบน bench 1ตัววางบนตำแหน่งต่อสู้ ผลแพ้ชนะของเกม ผู้เล่นที่ทำให้โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามหมดสภาพแล้วหยิบการ์ดรางวัลของฝ่ายเราทั้งหมดไว้ได้ก่อนเป็นผู้ชนะ แต่ผู้ที่โปเกมอนฝ่ายเราหมดสภาพ จนไม่เหลือโปเกมอนบนกระดานฝ่ายเราแม้แต่1ตัว จะแพ้ทันทีโดยไม่เกี่ยวกับจำนวนการ์ดรางวัลที่เหลืออยู่ สภาวะผิดปกติคือเอฟเฟกต์ จากท่าต่อสู้ทำให้เกิดสภาวะผิดปกติตามแสดงด้านล่าง และทุกครั้งที่จบ turn ของแต่ละฝ่ายจะมีการตรวจเช็คสภาวะของโปเกมอนแต่ละฝ่ายที่เราเรียกว่าตรวจสอบโปเกมอน เมื่อเกิดสภาวะผิดปกตินะครับ พิษ วางเหรียญสถานะพิษบนการ์ด ไม่ วางเหรียญสถานะไม่บนการ์ด หลับ หมุนการ์ดแนวนอน ชา หมุนการ์ดแนวนอน สับสน กลับหัวการ์ด เอฟเฟกต์นะครับ พิษ ทุกครั้งที่ตรวจสอบโปเกมอนวางตัวนับ damage 10 1ตัว ไม่ ทุก <coughs> ทุกครั้งที่ตรวจสอบโปเกมอนวางตัวนับ damage 12 ตัวหลังจากนั้นทอยเหรียญถ้าออกหัวโปเกมอนดังนั้นจะถูกรักษาจากสภาวะไม่ หลับโปเกมอนสภาวะหลับใน turn ฝ่ายเราจะใช้ท่าต่อสู้และหนีไม่ได้นะครับ โปเกมอนที่เป็นสภาวะชาแล้วหลังจากนั้นใน turn ฝ่ายเราจะใช้ท่าต่อสู้และหนีไปได้ สับสน เมื่อเลือกท่าต่อสู้ที่จะใช้แล้วฝ่ายเจ้าของการ์ดจะทอยเหรียญถ้าออกหัวจะสามารถใช้ท่าต่อสู้นั้นได้แต่ถ้าออกก้อยการโจมตีล้มเหลวและต้องวางตัวนับ damage 13 ตัวบนโปเกมอนที่ใช้ท่าต่อสู้นั้นท่าต่อสู้พิษกับไม่นะครับใช้ได้ หลับกับชาใช้ไม่ได้นะครับส่วนสับสนเหมือนกับด้านบนเอฟเฟกต์เมื่อกี้นะครับ หนี พิษกับไม่ได้นะครับหลับกับชาไม่ได้สับสนได้ครับการรักษากลับมาบน bench วิวัฒนาการใช้ท่าต่อสู้โปเกมอนหรือความสามารถหรือการ์ดเทรนเนอร์ที่มีเอฟเฟกต์รักษาสภาวะผิดปกติทุกครั้งที่ตรวจสอบโปเกมอน อันเมื่อกี้นะครับที่ยังไม่ขึ้นทุกครั้งนะครับก็คือทั้งหมดเลยพิษไหม้หลับชาสับสนนะครับส่วนการรักษานะครับไหม้กับหลับนะครับ ก็คือทุกครั้งที่ตรวจสอบโปเกมอนให้ทอยเหรียญถ้าออกหัวก็จะรักษาได้ส่วนชานะครับรักษาได้เมื่อตรวจสอบโปเกมอนหลังจบ turn ฝ่ายเราเป็นพร้อมสภาวะผิดปกติอื่น พิษกับไหม้นะครับสภาวะพิษไหม้จะเป็นพร้อมกันได้ส่วนถ้าหลับกับชาหรือสับสนทั้งสามอันเนี่ยสภาวะหลับชาสับสนจะเป็นพร้อมกันไม่ได้สภาวะพิษไม่สามารถเกิดพร้อมกับสภาวะหลับหรือชาหรือสับสนได้ถ้ามีสภาวะหลับชาสับสนอันใดอันหนึ่งอยู่ก่อนแล้วจะเป็นสภาวะผิดปกติที่รับมาใหม่แทน กฎในการวิวัฒนาการการวิวัฒนาการของโปเกมอนเป็นการเพิ่มแข็งแกร่งขึ้นแต่ก็มีกฎอยู่บางอย่าง turn แรกสุดของแต่ละฝ่ายจะไม่สามารถวิวัฒนาการได้โปเกมอนที่เพิ่งออกมาจากบนกระดาน หรือโปเกมอนที่เพิ่งวิวัฒนาการจะไม่สามารถวิวัฒนาการได้ใน turn นั้นโปเกมอนที่มีวิวัฒนาการแล้วจะยังคงอยู่นับ damage หรือการ์ดพลังงานไว้เช่นเดิมแต่สภาวะผิดปกติจะถูกรักษาท่าต่อสู้หรือความสามารถที่มีก่อน วิวัฒนาการจะไม่สามารถใช้ได้อีก ตรวจสอบวิธีการเล่นอย่างละเอียดได้มากขึ้นที่ www มีเว็บไซต์ด้วยครับ https แล้วก็เครื่องหมายอะไรเนี่ย ไอจุดๆอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวให้เปิดเดี๋ยวเอาวะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้หมดทุกลิงก์ที่บอกนะง่ายกว่านะครับ ts.portal แล้วก็ขีด pokemon.com/ นะครับ อ่ะลิงก์เราจะให้ดูแบบชัดๆเพื่อที่ท่านผู้รับชมนะครับจะได้ไปดูตามลิงก์ หรือว่ากล้องห่วยอีกถ้ากล้องห่วยก็เอาลิงก์ไปเถอะ สำหรับการรีวิวนะครับมีอีกใบหนึ่ง อันนี้เป็น นี่นะครับที่มารีวิว นี่คือ GX แล้วก็ข้างในนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับการรีวิวโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมในวันนี้เราจะจบกันไปก่อน สำหรับ 28 นาทีหรือประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม See you again เจอปืนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า